มขอบพระคุณมากนะครับ B A N E แม่ถาปณีแม่แพนสวัสดีค่ะแม่ถาปณี ว่าอย่ามาบอกสวัสดีค่ะ แม่แพนสวัสดี จ้าพี่ถาปณี พี่อย่ามาบอก แม่ ถาปณีสวัสดีครับแม่ถาปณี ปานัทสวัสดีค่ะ แม่ถาปณีคุณถังเงินสวัสดีค่ะ เอ ดับเบิลโอ E V I V D O E V E O ขอบพระคุณมากนะครับผม แม่ถาปณี คุณบัง คุณบังออนสวัสดีค่ะ อ๋อ ขอบพระ ผมก็ขอขอบพระคุณ คุณบังออนมากนะครับผม ที่ เข้ามาให้กำลังใจแต่เช้าครับผม ขอบพระคุณคุณแม่ ถาปณีครับผมที่ให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณครับผมขอบคุณคุณแม่ถาปณีครับผมที่ให้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ถาปณีครับผม ที่ให้สติ๊กเกอร์มาขอบพระคุณมากครับผม ผมก็ขอขอบคุณ คุณ พี่บังออนมากนะครับผม B A N E F O D V D E O ขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณ อีกครั้งนะครับผม วันนี้แดดน่าจะแรงครับผม ขอบพระคุณคุณแม่ถาปณีครับผม ที่ให้สติกเกอร์มาขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณแม่ถาปณีครับผม ที่ให้นาฬิกานาฬิกามาขอบคุณครับผม ขอบคุณแม่ถาปณีครับผม ที่ให้ดอกไม้ดอกไม้มาขอบคุณครับผม ขอบคุณแม่ถาปณีครับผม ที่ให้สติกเกอร์สติกเกอร์มาขอบคุณครับผม ขอบคุณแม่ถาครับผม ที่ให้สติกเกอร์มา แบบ รัวๆขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณแม่ถาปณีมากครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ